หลังจากที่คุณทองคำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสดูเหมือนว่าจะหลุดแนวรับสำคัญลงมาจะกลับกลายเป็นขาลงแล้วแต่สุดท้ายเมื่อคืนสุดผ่านมานั้นก็ได้มีแรงซื้อกันเข้ามาอย่างจัดจ้านเหลือเกินครับหลังจากตัวเลขการจ้างงานภาคการเกษตรนั้นได้ออกต่ำกว่าคาดการเกินคาดฮะคาดการนั้น 106K ออกมาจริงแค่ 73K ทำให้นักลงทุนงั้นหวั่นตระหนกตกใจว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยทำให้เมื่อคืนนั้นทองคำได้ขึ้นมากว่าเกือบ 80 เหรียญต่อทรอยออนทำให้ทองคำนั้นจากขาลงหลุดเทได้ปีนขึ้นมาเป็นขาขึ้นทันทีปิดเป็นแท่งเขียวช่างสวยงามสง่าอะไรเฉกเช่นนี้ทองคำสัปดาห์หน้านั้นจะไปทิศทางไหนคลิปนี้ผมบอกครับเดียวว่าถ้าเกิดว่าอยากจะรวยนั้นต้องดูห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ครับคุณผู้ชมเช่นกันฮะประจำวันเสาร์ที่ 2 เดือน 8 แล้วนะขึ้นเดือนใหม่แล้วฮะกับสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นคุณทองคำนะฮะเล่นแบบกระชากใจคนดูเหลือเกินครับจากที่จะลงนะฮะจะกลับกลายเป็นขาลงอยากไปทดสอบแถวบริเวณ 3,200 เหรียญต่อทรอยออนและแล้วสุดท้ายท้ายสุดนะฮะก็พลิกเกมฮะได้ปิดมายืนตะเกียกตะกายข้ามเทรนด์มาได้นะฮะปิดจบเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมานั้นอยู่แถวบริเวณ 3,363 เหรียญต่อทรอยออนบ่งบอกเลยว่าคุณทองคำนั้นสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นตอนแรกเปิด short อยู่ดีๆนะฮะหลังจากนั้นต้องซื้อตามแล้วครับเพราะว่าสัญญาณบางอย่างเริ่มบ่งบอกแล้วว่าคุณทองคำนั้นกำลังคิดการใหญ่จะทำ all time high นั่นเองครับ
Trading Life.
ครับ สวัสดีประจำวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนสิงหาคมนะครับ สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นเกือบ 2% แตะระดับสูงสุดในรอบ 1 สัปดาห์ ในคืนวันศุกร์ที่ 1 สิงหาที่ผ่านมา หลังจากข้อมูลการจ้างงานสหรัฐที่อ่อนแอกว่าคาดการณ์หนุนการคาดการณ์ที่ว่าจะมีการปรับลดดอกเบี้ยจากเฟดนะครับ และก็ไปกระตุ้นแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยของนักลงทุน ทั้งนี้สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กส่งมอบเดือนธันวาคมเพิ่มขึ้น 51.20 ดอลลาร์หรือ 1.53% ปิดที่ 3,399.80 ดอลลาร์ต่อออนซ์ซึ่งนักวิเคราะห์ก็ได้กล่าวนะครับว่าตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์ซึ่งเพิ่มความเป็นไปได้ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงในช่วงปลายปี โดยทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ย มักจะได้รับแรงหนุนเมื่ออัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ต่ำนั่นเองนะครับสำหรับข้อมูลสำนักงานสถิติแรงงานในสหรัฐระบุว่าในเดือนกรกฎาคมการจ้างงานนอกภาคเกษตรเพิ่มขึ้นเพียง 73,000 ตำแหน่งต่ำกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์คาดการเอาไว้ และตัวเลขของเดือนมิถุนายนก็ถูกปรับลดลงเหลือเพิ่มขึ้นเพียง 14,000 ตำแหน่งนะครับซึ่งขณะนี้นักลงทุนจำนวนมากก็คาดการณ์ว่าเฟดจะมีการปรับลดดอกเบี้ย 2 ครั้งภายในสิ้นปีนี้โดยเริ่มตั้งแต่การประชุมเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับซึ่งก่อนหน้าในสัปดาห์นี้เฟดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในกรอบ 4.25 ถึง 4.50 โดยทางด้านของนายเจอโรม พาเวล ประธานเฟดก็ได้ออกมากล่าวว่าเฟดยังคงไม่ได้ตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับการปรับดอกเบี้ยในเดือนกันยายนซึ่งนักวิเคราะห์ก็กล่าวนะครับว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แรงกดดันเงินเฟ้อยังมีอยู่จากทั้งภาษีและค่าจ้างขณะที่ตัวเลขการจ้างงานก็กลับออกมาอย่างน่าผิดหวังดังนั้นหากเฟดตัดสินใจลดดอกเบี้ยย่อมส่งผลเชิงบวกอย่างมีนัยสำคัญต่อราคาทองคำ
แล้วตอนนี้ครับเราก็ทำในกับปลายสัปดาห์ภาพแรกภาพนี้เนี่ยช่างสวยงามเหลือเกินครับคุณทองคำนั้นหลังจากที่วันจันทร์ถึงวันพฤหัสผ่านมานั้นทองคำได้หลุดเป็นที่เรียบร้อยฮะตามตำรานะฮะได้หลุดเทรนสีแดงของทางทีมเราอย่างชัดเจนเหลือเกินฮะแต่สุดท้ายนะเมื่อคืนวันผ่านมานั้นนะครับก็ได้แรงซื้อกันเข้ามาอย่างจัดจ้านเหลือเกินครับทำให้ทองคำนั้นสัปดาห์ที่ผ่านมาปิดจบเป็นแบบแท่ง hammer นะฮะมีเส้นยาวแล้วปิดเป็นแท่งเขียวนะบ่งบอกว่าการปิดแบบนี้นั้นมีแรงซื้อกันเข้ามานะฮะลงมาแนวสำคัญของทองคำอยู่แถวบริเวณ 2,260 เหรียญเนี่ยเป็นแนวสำคัญของคุณทองคำนะได้ปิดจบแบบนี้เนี่ยได้ปีนเกลียวนะได้ปีนเกลียวปิดเหนือเส้นสีแดงแนวรับสำคัญของทางทีมเราเป็นที่เรียบร้อยครับปิดยืนเหนือนะและดูเหมือนว่านะฮะได้ปิดแถวบริเวณ 3,363 เหรียญต่อทรอยออนบอกเป็น 10 10 คิดว่า 3350 360 แนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำถ้าจะขึ้นต่อนั้นต้องยืนเหนือ 3360 ไปให้ได้นะและสัปดาห์ผ่านมานั้นก็ได้ปิดเหนือเส้นสีแดงเล็กน้อยนะฮะและได้ปิดแถวเส้นสีขาวของทางทีมเราพอดีเป๊ะและเส้นสีฟ้าทั้ง3เส้นนี้แดงเหลืองฟ้าในแนวนี้นั้นเป็นแนวต้านและแนวรับสำคัญของคุณทองคำในรายสัปดาห์นะคาดว่านะฮะวันจันทร์การเปิดตลาดมานั้นคุณทองคำนะมีโอกาสนะฮะที่จะยืนเหนือแถวบริเวณเส้นสีขาวและเส้นสีแดงของทางทีมเราหรือเส้นฟ้าด้วยฮะอยู่แถวบริเวณ 3,365 เหรียญต่อทรอยออนน่าจะขึ้นไปต่อได้ไม่ยากเลยนะครับเมื่อเรามาดู RSI นั้น RSI นั้นก็ได้มีการผงกหัวขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วฮะ RSI นั้นขอย้ำว่าได้มีการผงกหัวขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะพร้อมครับพร้อมที่ไปยืนเหนือเส้น 70 จะส่งสัญญาณของสัญญาณกระทิงหรือสัญญาณบูเรนตัมแบบต่อไปนั่นเองครับขอย้ำว่าฝั่งขายนะลองตัวให้ดีนะควรที่จะ stop loss ไว้ก่อนนะฮะและได้กลับหน้าเป็นฝั่งซื้อนะเพราะดูว่าคุณทองคำนั้นกำลังสะสมพลังและจะสามารถทำลายสัญญาณหมีหรือสัญญาณ bearish divergence ขึ้นไปได้นั่นเองต้องลงตัวมากฮะสำหรับฝั่งขายครับฟันธงครับ และตอนนี้ครับเรากันทำนะครับรายสัปดาห์ภาพที่2นะฮะภาพนี้เนี่ยช่างสวยงามเหลือเกินครับดูกันดีๆนะฮะทางทีมเรานั้นได้ตีเป็น pattern สามเหลี่ยมคางหมูนะฮะหรือ pattern รูปเพชรนั่นเองครับตามตำราแล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าแท่งเทียนนั้นสามารถอยู่เหนือรูปเพชรขึ้นไปได้นั้นทองคำนั้นก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นนะฮะและตอนนี้ดูว่า pattern นั้นได้มาแล้วฮะได้ยืนเหนือผ่านแนวต้านเส้นสีเขียวด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะดูเหมือนว่าสัปดาห์หน้านั้นมีโอกาสมากๆเลยฮะที่จะขึ้นไปทดสอบแถวเรน 3,470 เหรียญต่อทรอยออนซ์เป็นแนวคู่ขนานเส้นสีเหลืองทั้ง2เส้นฮะ 3470 เหรียญต่อทรอยออนซ์ฮะเราตีเส้นสีเหลืองคู่ขนานเนี่ยจากด้านขวาขึ้นไปนะฮะและตีเส้นสีเขียวลงมาจากฝั่งซ้ายมือนะฮะ pattern ที่ได้นั้นจะเป็น pattern รูปเพชรนะฮะและถ้าเกิดยืนเหนือเส้นเขียวด้านบนขึ้นไปได้ pattern รูปเพชรก็ทำงานทันทีครับเป้าที่ได้นั้นจะอยู่ทะเวน 3,470 เหรียญต่อทรอยออนซ์สัปดาห์หน้านะฮะทางที่เราคาดว่านะฮะน่าจะได้เห็น all time high อย่างน้อยเป้าใกล้ๆนั้นจะอยู่ทะเวน 3,470 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับราคาทองไทยนั้นอาจจะอยู่ถึงแถวเรน 53,000 บาทกันเลยทีเดียวต้องดูค่าเงินบาทณวันนั้นด้วยครับ และตอนนี้ครับเราก็ทำนะครับรายเดย์ภาพแรกฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะได้ทำ channel การขึ้นของคุณทองคำในวันจันทร์อังคารเปิดให้ท่านได้ดูเลยว่าทองคำนั้นตอนนี้ดูเหมือนว่าได้ปีนกลับเข้าเทรนเป็นที่เรียบร้อยตามตำราฝรั่งแล้วนะฮะเห็นครับว่าทางทีมเรานั้นได้วงกลมสีแดงนะฮะทำ channel เส้นสีแดงคู่ขนานกันขึ้นไปนะฮะบ่งบอกว่าตอนนี้คุณทองคำนั้นได้ปิดแถวบริเวณ 3,362 เหรียญต่อทรอยออนซ์กำลังกลับเข้าเทรนใหม่ในช่องสีแดงนะเทรนนี้ทำมาตั้งแต่วันที่ 5 เดือน 6 นะฮะวันนี้วันที่ 2 เดือน 8 แล้วนะฮะกว่า 2 เดือนแล้วคุณทองคำนั้นได้กลับเข้าเทรนตามตำราฝรั่งเป็นที่เรียบร้อยฮะทางทีมเรานั้นได้พลิกล่วงหน้าทำแท่งเทียนสีเหลืองฮะว่าวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นคุณทองคำนั้นสามารถที่จะขึ้นได้ถึงทะเวน 3,415 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะทองไทยนั้นจะอยู่ทะเวน 52,300 บาทกันเลยทีเดียวนะฮะขอย้ำนะทองไทยจะอยู่แถวเรน 52,300 บาทกันเลยทีเดียวฮะเห็นว่าทางทีมเรานั้นได้ทำแท่งเทียนนะฮะ1 2 3 4 5 6 แท่งด้วยกันเป็นแท่งเหลืองนะฮะบ่งบอกว่าแนวต้านด้านบน 3415 นั้นเป็นจุดที่คุณทองคำนั้นทำถึงนะขอย้ำว่าทำถึงคือการชนถึงนะฮะ3415 ได้ไม่ยากเลยฮะเพราะอดีตผ่านมานั้นบ่งบอกว่า channel นี้ช่องสีแดงช่องนี้เนี่ยคุณทองคำชอบเล่นในกรอบอย่างมากถ้าเกิดว่าสามารถยืนเหนือ 3415 ขึ้นไปได้แล้วก็คุณทองคำนั้นก็จะมีโอกาสที่จะทำ all time high ใหม่ได้ไม่ยากนั่นเองครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับข่าวดังครับราย day นะภาพนี้ทางทีมเรานั้นได้ตีเส้น trend line เป็นขาลงมานะจากภาพเมื่อกี้เป็นขาขึ้นฮะแต่ขอโทษฮะเป้าที่ได้นั้นช่างมหัศจรรย์ใจเหลือเกินครับได้เป้าเดียวกันเลยครับแถวบริเวณ 3,415 เหรียญต่อทรอยออนทั้งตี trend line ฝั่งขึ้นและฝั่งลงนะสังเกตกันดูดีว่าทางทีมเรานั้นได้สร้าง channel เส้นเหลืองไว้ทั้ง 3 เส้นด้วยกันเส้นแรกเป็นแนวรับนะฮะที่ทองคำนั้นวันศุกร์ผ่านมานั้นได้ปีนมาถึงแถวบริเวณ 3,363 เหรียญต่อทรอยออนนะจาก 3,200 กว่าเหรียญนะฮะได้ขึ้นมาถึง 70 เหรียญกันเลยทีเดียวนะและคาดว่าวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นคุณทองคำนั้นได้ชนเส้นเหลืองเส้น 2 แล้วคาดว่านะตามเส้นทั้ง 3 เส้นนั้นคุณทองคำนั้นวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะขึ้นไปทดสอบแถวเรน 3,415 เหรียญต่อทรอยออนนะฮะในวันจันทร์อังคารนะฮะทองไทยขอย้ำอีกครั้งหนึ่งอยู่แถวเรน 52,300 บาทกันเลยทีเดียวขอย้ำอย่าตกใจนะฮะว่าทองคำนั้นจะสามารถขึ้นต่อได้แบบทะลุทะลวงฮะเมื่อไหร่ก็แต่ครับคุณทองคำนั้นสามารถขึ้นมาได้นั้นก็จะสามารถขึ้นต่อทำถึงอีกหนึ่งช่องได้ไม่ยากเลยนั่นเองดังนั้นฝั่งขายควรระวังให้ดีนะวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นอาจจะถึงแถวเรน 3,415 เหรียญต่อทรอยออนได้ไม่ยากตามแท่งเทียนสีฟ้าที่ทีมเราทำให้ดูนะและเป็นแท่งเทียนสีแดงนั้นเป้าได้ตรงกันเป๊ะกับเป้าเมื่อกี้ 3415 ฝั่งขายต้องระวังตัวให้ดีๆครับ และตอนนี้ครับชัดเจนเหลือเกินฮะเรากับคำในกราฟราย4ชั่วโมงภาพแรกฮะภาพนี้เนี่ยช่างสวยงาม perfect เหลือเกินสังเกตกันดูดีว่าภาพนี้นะคุณทองคำนั้นได้สร้าง channel เส้นสีเหลืองเส้นแรกเป็นแนวต้านเส้นแรกของคุณทองคำในราย4ชั่วโมงฮะได้ผ่านเป็นแท่งเทียนสีเขียวได้อย่างสวยงามพระราม9เสร็จปั๊บปิดจบบนเส้นเหลืองเส้น2พอดีเป๊ะเลยนะและไปต่ออย่างต่อเนื่องสังเกตก็ดูว่าเส้นเหลือง2เส้นแนวนี้เป็นแนว channel ช่องทางแนวต้านของทองคำในราย4ชั่วโมงที่ลงมาตลอดนะแต่เมื่อคืนวันศุกร์วันเดียวนะทำทลายทะลุทะลวงเนี่ยถึงแนวต้าน2แนวเป็นที่เรียบร้อยตามตำราฝรั่งฮะคาดว่าวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นเป้าในการทำกำไรเป้าขายเป้าแรกของทางทีมเรานะฮะหลังจากที่ซื้อตามเมื่อคืนวันศุกร์นะฮะเป้าแรกจะอยู่แถวบริเวณ 3,385 เหรียญต่อทรอยออนนะเป้า2จะอยู่แถวบริเวณ 3,400 เหรียญต่อทรอยออนนั่นเองฮะคาดว่าเป้าใกล้ๆราย4ชั่วโมงนั้นน่าจะชนแถว 3385 ถึง 3,400 เหรียญต่อทรอยออนนะแต่ถ้าผ่าน 3,400 เหรียญต่อทรอยออนนะเป้าใกล้ๆก็อยู่แถวบริเวณ 3,414 เหรียญต่อทรอยออนตามเป้าราย day เป้าเมื่อกี้เป๊ะๆเลยฮะเมื่อเรามาดู indicator ฮะ RSI นั้นตามวงกลมสีชมพูนะได้ชูชันเหลือเกินครับยืนเหนือเส้น 70 บ่งบอกว่าตอนนี้สัญญาณลงยังไม่มาฮะแท่งแดงสักแท่งยังไม่มาเลยนะฮะ Stochastic เช่นเดียวกันฮะเส้นเหลืองใตัดอยู่เหนือเส้นสีแดงเป็นที่เรียบร้อยตามตำราฝรั่งส่วน MACD นั้นก็ตัดยืนเหนือเส้นศูนย์เป็นที่เรียบร้อยตามวงกลมสีชมพูทุกภาคส่วนบ่งบอกว่าตอนนี้ทองคำนั้นสัญญาณขึ้นเนี่ยช่างล้นเหลือเหลือเกินครับ แล้วตอนนี้ครับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ราย4ชั่วโมงภาพที่2เนี่ยภาพนี้เนี่ยไม่ใช่ไฟเหลืองไฟเขียวไฟแดงนะแต่ทางทีมเรานั้นทำ channel ช่องให้ทุกท่านได้ดูว่าแนวต้านถัดไปวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นเป้าในการทำกำไรในฝั่ง buy นั้นอยู่แนวไหนฮะถ้าเกิดวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมาย่อนะจนซื้อจุดไหนฮะจุดนี้เลยฮะแถวบริเวณ 3,342 เหรียญต่อทรอยออนเส้นขาวแนวนี้ฮะเป็นแนวสำคัญของทองคำในราย4ชั่วโมงฮะคาดว่าชนแล้วไม่มีทางร่วงแน่นอนครับหลังจากนั้นฮะถ้าเกิดขึ้นไปนั้นเป้าในทางทำไรเป้าแรกนั้นจะอยู่แถวบริเวณ 3,385 เหรียญถึง 2,400 เหรียญต่อทรอยออนนั่นเองฮะและถ้าเกิดขึ้นไปได้นั้นเป้าสุดท้ายระยะใกล้ๆนั้นจะอยู่แถวบริเวณ 3,414 เหรียญต่อทรอยออนนะฮะจะเป็นเป้าในการชนแนว 3414 คาดว่าชน 3414 แนวนี้เนี่ยน่าจะมีอาการแรงเทขายลงมาบ้างนะขอย้ำเลยครับว่าเป้าในการทำกำไรของทางทีมเรานั้นหลังจากที่เมื่อคืนวันศุกร์นั้นได้เข้าซื้อเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ผ่านแนวต้านนะฮะเป้าแรกทำไรแถวบริเวณ 3,385 เหรียญถึง 2,400 เหรียญต่อทรอยออนเป้าสุดท้ายนั้นจะอยู่ที่บริเวณ 2,414 เหรียญต่อทรอยออนคาดว่าแนวนี้ 3414 มาทองคำน่าจะมีร่วมมีแรงเทขายลงทำกำไรมานั่นเองฮะขอย้ำว่า 3414 ถ้าชนแล้วกองทุนน่าจะมีการเทขายทำกำไรลงมากันบ้างครับ ถึงใดนั้นอยากที่จะเรียนกราฟเทคนิคกับผมและทีมงานเทพพยากรณ์ฮะอย่ารีรอฮะตรงกันมาได้เลยครับสำนักงานกรุงเทพนะฮะตรงกับ ห้างดิสยามนะครับโทรฮะ 022871775 สำนักงานภาคใต้ครับโทรครับ09499นะฮะท่านจะรู้ว่าการออกจาก comfort zone การดูกราฟเป็นเนี่ยมันฟินแบบไหนฮะการหาเงินในอากาศได้อย่างง่ายดายนั้นมันดีอย่างไรครับอย่าลืมนะโทรมาสำรองจองที่นั่งกันได้เลยขอย้ำว่าฟรีครับและท่านใดนั้นชอบคลิปนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดตามคลิปเราด้วยนะฮะผมโชคดีบุญเทพพยากรณ์สวัสดีครับจบตามคำเรียกร้องอีกแล้วครับท่าน